English on Tour ร่วม on tour โดยใหม่ Mu X The Next Peak จะซื้อรถเนี่ย ชอบแล้วต้องคุ้มด้วยค่ะ วันนี้มาดูคำศัพท์การรับประกัน warranty guarantee อันไหนนะ warranty ก็คือการรับประกันนะคะ ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่า ถ้ามีอะไรเสียหายเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนหรืออะไหล่ให้เลย เป็นคำมั่นสัญญาจากฝั่งผู้ผลิตนะคะ The car comes with a 3-year warranty. The car comes with a 3-year warranty. รถเนี่ยมาพร้อมกับการรับประกัน 3 ปีค่ะ Is there a warranty? Is there a warranty? อ๋อ มีการรับประกันไหมคะ ส่วน guarantee แปลว่ารับประกันค่ะ แต่ว่าใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าอยากจะบอกให้ลูกค้ามั่นใจก็พูดไปเลย I guarantee that you'll love it. I guarantee that you'll love it. รับรองเลยค่ะว่าคุณจะหลงรักแน่ๆ รถที่มาพร้อมกับการรับประกันมันก็อุ่นใจแบบนี้นะคะ มีของดีต้องขาย อย่าลืมเอาภาษาอังกฤษไปฝึกใช้กันนะคะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณใหม่ Mu X The Next Peak ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ